สวัสดีค่ะครูตุ๋ยนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนมีเวลาว่างนะคะ เพราะว่าเกิดโรคระบาดต้องพักอยู่ที่บ้าน บางคนก็ต้อง ไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะต้องพักงานก่อน วันนี้ครูตุ๋ยจะชวนไปขัดห้องน้ำที่วัดนะคะ ห้องน้ำที่วัดเนี่ย เราจะได้อานิสงส์มากมายเลยนะคะ คือหลายคนมองว่า ไปขัดทำไมนะคะ ก็ ลองดูนะคะว่าถ้าเราลองไปขัดน้ำห้องน้ำที่วัดเนี่ย ก็จะเป็นการเตือนสติ ขณะที่เราขัดไป คิดไปปัญหาต่างๆที่เรามีอยู่นี่นะคะ แล้วก็ ใช้สติคิด ตรองปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เราเนี่ย เกิดความคิดมีสติ เตือนตัวเองนะคะทำให้เราเนี่ย นั่งคิดไปทำไปแล้วการขัดห้องน้ำที่วัด ผู้คนมาใช้มากมายอีกทั้งพระสงฆ์ก็ได้ใช้ด้วยทำให้เราเนี่ย เกิดความปลาบปลื้มใจนะคะ ดังนั้น การที่เราไปขัดห้องน้ำที่วัดจะทำให้เรามีจิตใจที่ผ่องใสมีความปิติ ทำให้ผู้ใช้มีความสุข และคนเราไปทำเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ อานิสงส์มากมายเลยนะคะ จะเห็นว่า 1 ทำให้จิตใจของเราผ่องใส 2 ทำให้เรารู้จักปล่อยวาง 3 มีสติปัญญาดีขึ้น 4 มีสุขภาพดีนะคะ 5 อันนี้ก็สำคัญชีวิตเราก็จะ ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาช่วยกันล้างห้องน้ำที่วัด เพื่อ ป้องกันโรคด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ